คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็มากันเช้าเลยนะทุกคน มาอยู่กันหน้าเกม Way of the Qilin นะ อ่ะ รอบนี้นะมาในช่วง Jackpot Time เหมือนเดิม มาก่อนใครเลยนะทุกคน ก็คือเริ่มปุ๊บก็คือมาเลยนะ อ่ะ ก็รอบนี้คุณอะไรก็ได้นะ แจ้งเข้ามานะคะ ก็จะมีแค่ pg นะ ค่ายเดียว ยังไม่มีใครไปเล่นนะทุกคน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเช้าเนาะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะทุกคน สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ ในเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียเนาะ ก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะ ก็สามารถเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มได้ด้วยนะ อ่ะ นี่ ก็เพื่อนๆเล่นเกมอะไรแตกหรือว่าไม่แตกยังไงก็ จะแคปมาลงในกลุ่มนะทุกคน ก็คนที่ยังไม่รู้จะเล่นอะไรก็สามารถที่จะเล่นตามได้เนาะ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ป่ะ let's go อ่ะ มาค่ะทุกคน ทุนสามร้อย เบ็ดแปด มา ยังไม่มีใครเล่นนะเช้านี้ เราก็ เปิดหัวก่อนเลยนะ วันนี้ก็พยายามสวยที่จะ ไม่โลภ มา มาเพื่อน อื้อหือ แต่ว่ายังคอมโบอยู่ถือว่าโอเค ยังไง เข้าดี โอ้โห โอ้โห นึกว่าจะเข้าให้เลย สวย ยังได้ผักอยู่ เออ กระดิ่ง เออ สวย โอเค โอ้โห ซื้อดีกว่าทุกคน สองรอบแล้วนะ ลุ้นแล้วไม่เข้า โอ้โห โอ้โห ได้สปินมาหนึ่งตัว ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ เน้นสปินมากกว่าตัวคูณนะ จริงๆ อยากได้แบบนั้นมากกว่านะทุกคน เพราะว่าตัวคูณได้ตัวสองตัวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แต่ถ้าได้สปินตัวหมุนน้อยนี่คือแบบ เออ กุมขมับเลยนะ โอ้โห เจ็ดสิบห้าบาท เอ ช่องสาม โอ้โห โอ้โห สองร้อย ให้ตายเถอะ โอ้ย มา เข้าเองสักที โอ้โห กลับมาอยู่จุดเดิมนะ จุดที่ต้องปั่นเอง ซื้อฟรีแล้วเกลือตลอดเลยนะกิเลน เข้าฟรีเองก็ยาก แสนยาก จะไม่ซื้อก็ไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห สิบ ช่องสาม สิบเพื่อน สวย เออ เออ อ่ะ มาอีกรอบหนึ่ง สวย รอบนี้ไม่ได้ตัวคูณสักตัวเลยซะงั้น โอ้โห ถ้าไม่ได้ตัวคูณสักตัวเลยแล้วได้แต่สปินเนี่ยทุกคนก็ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่คอมโบให้กูเลยเนี่ย คิว โอ้โห ไปตกช่องแรก เออ เก็บมา เก็บมา โอ้โห สักทีเหอะ ไม่ ไม่คอมโบเลย กระดิ่งถุงเงินก็ได้มา โอ้โห อืม ยังเหลืออีกแปดหมุน อย่าเพิ่งหมดหวัง โอ้โห สามสิบสี่บาท ตาย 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 คูณสี่ แปดสิบหกบาท เออ ยังได้เคอยู่ โอเค อ่า ได้หม้อไฟ อ่ะ อย่างน้อยก็ยังได้ทุนคืนละวะ สามร้อยห้าสิบสามบาท โอเค เหลือสามหมุน เคต่อช่องสอง อื้อหือ สวย เค เจ โอ้โห ไม่ได้สักตัว จบ สิบเจ็ดหมุน สี่ร้อยแปดสิบ อ่ะ เออ ให้มันได้หลายตัวหน่อย หกตัว เออ อย่างนี้โอเคนะทุกคน ได้ตัวคูณมาหนึ่งตัวก็ยังดีนะ ประมาณนี้ก็กำลังสวยนะ ได้สปินหลายรอบนะ แล้วก็ตัวคูณสัก หนึ่งหรือสองตัวก็กำลังดี อื้อหือ อื้อหือ ได้กำลังดีแต่ไม่คอมโบ เจ ช่องสอง โอ้โห สวยได้คิวอยู่ สิบ เอ อ่ะ ยังได้สิบอยู่ เอ ได้ เค สวยได้ เอ ด้วย สิบช่องแรก อื้อหือ อ่ะ ไม้นี้ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่ซื้อมา ได้แปดร้อย โอเค คุ้มค่าเสี่ยงนิดนึง นะ ไม้นี้ ยังได้อยู่หกร้อย โอ้โห กระดิ่งกับถุงเงิน ถุงทอง โอเค ไม้นี้ได้พันห้า เหลือสามหมุนกับคูณยี่สิบสาม เจ ช่องแรก โอ้โห จบสิบห้าหมุน พันห้าสามสิบเจ็ด ไปเบ็ดแปดต่อเลย ขอดีๆ ขอร้อง อ่ะ โอเค ถือว่าโอเคอยู่ แปดกับตัวคูณสาม เค เปลี่ยนเป็น เค เค A ช่องสาม สวย สิบต่อ J ช่องแรก J เหลือหกหมุน ยังไม่ได้ทุนคืน ยังได้อยู่ อื้อหือ อีกนิดเดียว สวย ได้ทุนคืนแล้ว อ่ะ กว่าจะได้ทุนคืนนะ ก็เหลืออยู่สองหมุน อื้อหือ สิบ สุดท้าย ว้าว อ่ะ หกร้อยเจ็ดสิบสอง กำไรเจ็ดสิบสองบาท เออ รอบนี้ได้ตัวคูณมาหนึ่งตัว สิบสองคูณสอง อื้อหือ คอมโบหน่อยเพื่อน เก็บมา เก็บมา คิว อื้อหือ อุ้ย สวย ได้ตัวคูณเพิ่ม เอ้ย ตัวคูณอะไรล่ะ สปินเพิ่มมาสามตัว อ่ะ คิว ช่องแรก สวย สิบ ช่องสาม เออ เจต่อมาช่องสอง โอ้โห อุ้ย คูณสิบเจ็ดไปดี สี่ร้อย โอเค ได้ทุนคืนแล้วนะ เหลือห้าหมุน อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ขอคอมโบอีกนิดนึงดิ โอ้โห นิดก็นิดจริงๆอ่ะ สามสิบบาท อ่ะ ก่อนที่เราจะซื้อนะ ปั่นทิ้งไปก่อนนะ ไป ต้องปั่นทิ้งนิดนึงก่อนนะ โอ้โห รอบนี้ไม่ได้ตัวคูณเลย สิบสามหมุน ขอให้มันคอมโบเยอะๆก็พอนะ เก็บตัวคูณ เจ เค โอ้โห สิบช่องแรก สวย ได้อยู่ เจมา เออ ถุงเงิน โอ้โห มันเรียกถุงเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เรียกถุงเงินไว้ก่อน อื้อหือกระดิ่ง สิบ คอมโบแต่ตัวเล็กๆอ่ะ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยอ่ะ ไม้เนี้ย คอมโบไม่ค่อยโบ๊ะบ๊ะเลยนะ รอบนี้ อื้อหือ สามหมุนสุดท้าย โอ้โห เกินไปสองร้อย โอ้โห สุดท้าย โอ้โห ขาดทุนจนได้นะ ไม้นี้ เออ โอ้โห ไม่ชอบเลย บ่ได้ แบบนี้มันบ่ได้ โอ้โห กระดิ่ง กระดิ่งช่องแรก โอ้โห น้ำตาจะไหลแล้วทุกคน สี่สิบห้าบาท เออ ได้อยู่ ได้คิวอยู่ โอเค เจ ช่องสอง อื้อหือ อ่ะ ได้สปินเพิ่มมาหนึ่งตัว สุดท้าย โอ้โห สี่ร้อย ขาดทุนอีกแล้ว อ่า ไม่เอาดีกว่านะทุกคน ลองไป เบ็ดยี่สิบดูนะ อ่ะ ไป สุดท้าย ไม่ อ่ะ ขอดีๆ หมดตัวแล้วจริงๆ อย่าหาทำนะแบบเนี้ย เกลือขึ้นมานี่แบบว่า โอ้ย เอ ช่องสาม เออ ไหลไปเพื่อน ไหลไป ไหลไป เค ช่องสอง โอ้โห เคแม่งไปลงช่องสามเฉยเลย อ่ะ เหลือเจ็ดหมุน โอ้โห คอมโบหน่อย เหลือสองหมุน ยังได้เคอยู่ เจกระดิ่ง เจกระดิ่ง โอ้โห สวย สวยงามพันแปด โอ้ย โอเค ขอบคุณ เค เคช่วยชีวิตอีกแล้ว สิบมา อื้อหือ โอเคทุกคนเรารอด รอบนี้ ไม้นี้นะทุกคนเขาเรียกว่าไม้ฆ่าตัวตายนะ ถ้าเกลือนี่ก็จบเห่เลยนะ ยังดีที่ได้เค นะ เกือบตายแล้วเหมือนกัน โอเคทุกคนพอแค่นี้ดีกว่านะ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ อีกบาทเดียวเอง เออ จะเป็น สามพันสามร้อย ก็ไม่ได้นะ ให้มันได้กำไรสัก สามพัน อ่ะ ก็พอนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเคไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย